เขาจ้างผู้คนอยู่ดอกเนาะเพราะว่ามีข้อมูลของการแต่ละห้องการ ที่เกี่ยวของเอาตกไปเอง
สบายดีพี่น้องทักทายสบายดียามตอนสวยเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับสาวจืนและก็สนองเส้นเคยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ สิพาออกไปสวนหมักหมู่หมักแตงเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เพิ่นปลูกหมักหมู่หมักแตงขายเนาะพี่น้องหนึ่งในนั้นก็มีโมจีนพร้อมเนาะก็คือสาวโมเพิ่นเฮ็ด เอ่อเฮ็ดสวนปลูกหมักหมู่หมักแตงกับครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็เลยนัดกันว่าสิไปหลินสวนสาวโมเนาะสิพาไปรีวิวหมักแตงเพิ่นว่าพอขายแล้วบ่เนาะ แล้วก็ซื้อกระปุ่นออกมาตำน้ำเนาะพี่น้องซื้อมักเลนออกมาพร้อมว่าสิซื้อเครื่องตำออกมาเลยเพิ่นว่าเพิ่นมีมักนาวมีอันนี้อยู่เนาะเฮาก็เลยซื้อแต่กระปุ่นกับมักเลนเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งสวนเพิ่นก่อนเนาะจังสิมาตำกระปุ่นกินเนาะพี่น้อง <laughs> พี่น้องให้สมูพาทัวร์เนาะเป็นสวนเพิ่นอู้พี่น้อง ยังบ่ทันละพ่อขายเนาะยังบ่ทันละพ่อกิน <laughs> ว่าสิซื้อเมื่อผากแม่ยายคันกับอายเนาะเพิ่นว่าบ่ทันละพ่อขายพี่น้อง ก็เลยโจ้ไว้ก่อนเนาะบัดมันพ่อขายสิออกมาซื้ออีกเทื่อนึงพี่น้อง หมู่ปลูกจังไห้ หาสิบสองไห้พี่น้อง <laughs> อยู่ฝั่งลาวเพิ่นปลูกเป็นไร่นาเนาะเพราะว่าเฮ็ดนาแล้วเกี่ยวข้าวเรียบร้อยเพิ่นก็ อ่าจูดต่อเพื่องเฮ็ดหมักหมู่หมักแตงขายเนาะ อืม อันนี้ก็เป็นสวนที่อันปลาเกิดปลูกปีกายแล้วเนาะพี่น้อง จ้ะ
แม่มังหมูนะ
ป้า
อุ้ยคือว่างามถึงในดอกอันนี้มันคืออะไรหลายนะ
ป้าเนี่ยพี่มากระโดดแท้ หมักหมู่น่ะจังไห้
หลายมีแต่หมูส่วนน่ะก็มีหมูเบิด
เออเน้นหมักหมู่
เนี่ยนั่นมังหมูใส่หมู
เป็นพี่จังปลูกหมักหมู่น่ะ
นี่เพิ่นกันละ
<laughs>
หมูเนาะ กันเนาะ หมูก็หมูกินกัน
หมักหมู่ก็หมักหมู่กินกัน มีแต่อันใจแดงบ่หมักหมู่นะหรือว่ามีหมักหมู่น้ำผึ้งนำ
อู้จะเรื่องโหดหวานตัว
ใจเรื่องนะ
นี่น่ะนะหวาน
อ่าในพี่น้อง หน่วยขาวๆคุรุคุโรอยู่แม่นหน่วยหมักแตงชะอูเนาะพี่น้อง เนี่ยทางนี้ก็
เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเขียนกัน
เบิดเดือนนี้คือสิได้ขายเพิ่นว่าพอดีแหละหมักแตงอันสวนอื่นเบิดพี่น้องก็ยังแต่สวนเพิ่นมัน เนาะ
อู้หนังงานกัน
ทั้งหมดหาสิบสองไร่ก็คือปลูกเบิดเลยเนาะ ป้าหมากนี่พี่มันใหญ่แท้
เสียงดินจ้อนี่หนุ่มปูหวาปูหวาน
อ่าในพี่น้อง
ไปสมกันสม
จ้ะ
เด็ก
เขาจะแกงแล้วเนาะนะ นี่พี่น้องไผ่สมดังคม แกงแล้วก็ลวกกินกับแจ่วบ่ หมักหมูพี่มาใบลายแท้
ว่าอยู่
เนี่ย
มันงามเฮ้ย
เนี่ย
เครือมัน
ใบงามแฮงนี้เด้อพี่น้องเนี่ย โห
พวกอันนี้เกิดบ่ายแห่งเลย งานที่งานให้ตัวนาง
มูแต่สะออนบาดเก็บเนาะ
บ่บ่เมื่อย
อืม <laughs>
เมื่อยดอกเมื่อยดอกว่ะได้เงินอยู่
เออเมื่อย
บาดบาดท้ายพุ่น
เออบัดคายน้ำมวนเออโอเค <laughs> บัดคายน้ำมวนพี่น้องบัดเฮ็ดน่ะบ่ม่วนปานใด บ่แต่เฮาปลูกแล้วผลลัพธ์มันได้ดีขนาดนี้เฮาก็ดีใจแล้วถ้าเราเห็นเงินก็ดี เออ หมากมันมาดีขนาดนี้เงินมันก็ต้องดีแหล้วเนาะ
อ้าว แม่นปลูกไม้บ่อีกนะ
มีปลูกไหมเพราะว่า
นี่นะ
คู่มันก็บ่ยาวปานใดเนาะ
อู้หม่องหมูปลูกลายเนาะหม้อ
อันนี้เป็นหมากแตงเนาะพี่น้องอันนี้หมากหมูป้าทางนี้มีแต่หมากหมูเบิด แล้วเน้นหมากหมู เพราะว่าลูกสาวเราซื้อแตงโม
สอง หนึ่งสองสาม
<laughs> โอ้ในพี่น้องหน่วยนี้นะ เป็นตาแพงขนาดเนี่ย เนี่ยพี่น้อง งามแฮงเลยเด้ ใบหลายๆดกๆนะ <laughs> ใบหลายๆได้ฟังดูว่า <laughs> ใบหลายๆนะ
ยาว
โมโมสิถ่ายรูปให้โมสวย หนึ่งสอง
ไปว่าจ้ะ
<laughs> จักโมงแล้ว <laughs> จักโมงแล้ว
ไปอยู่ โมงแล้ว
อ่าแน่บ่ถือหมองได้วะ ก็บอกอยู่ว่าสวยยังวะ ก็บ่ได้บอกว่างามเนาะ <laughs> เออสวยซื่อๆบ่ได้บอกว่างามเอ้า
สวยซื่อๆบ่ เออทาย
ลีงามแฮงนี่แต่อู้หน่วยนั่นน่ะโม
มันนี่
แน่ อู้
เออทายกัน
ฮะบ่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 เบิดโปแล้วตัวน่ะ นี่พี่น้องหน่วยนั่นก็
เห็นแล้ว
พาทัวร์ต่อไปป้า น้อง น้องได้มาเก็บหน่อยบ่หมักแตงกับอันนี้
มาเลย
ได้มาเนาะกับปลาเกิดน่ะ ปลาเกิดกับมาผูนี่แหละปีกาย
มันแต่งอันนั้นได้ห้าเด็กเนี้ย
หมักแตงกัว
โมสายเดี๋ยวต้องไปอย่างเดียว เสือมา
ยันเหยียบเครือมัน เจ้าสบายดี สวนยูนิเทล <laughs> นี่พี่น้องอืมงามแฮงเลย
โอ้
อ้าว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  ว่าว่าบ่กล้าลงยันเหยียบเพิ่นลงไปฮอดพุ่นแล้ว <laughs> บ่คือแฮงนี่คนนั่นนี่ ยางน้ำล้างเขาต่อยๆว่ายันเหยียบนะ <laughs> อุ้ยลมแห้งๆนะพี่น้องอยู่ทางหน้าแห้งๆนะ มีน้ำมีนวลคือคนปลูกนะ
เออเหมือนว่าเอาแล้ว
ขนาดคนปลูกซำนี่หมังมูจังซำได้น่ะ เอ้ย
เดี๋ยวเอาคบกับหมาแล้ว นี่เออบอก
<laughs> บ่บ่บ่ดินคำคมเด้อมื้อนี้นะ
เห็นอยู่บอกหมา
อุ้ยบ่เห็นดา
นี่เป็นเหยียบกับแตกซื่อๆว่ะ
นี่พี่น้อง เนาะ <laughs> เพิ่นเล่นน้ำมันไหลใส่ตีนเลยจะสิเมื่อว่าเป็นหมังมู
แล้วยังมีหนักเลยหรือเปล่าบอก
มีแล้วนะซำนี้นะ
ไปชั่วกิน
มาสิถ่ายให้ไป ยืนหนาวมา หนึ่งสอง อีกบาทหนึ่ง
คือบ่เห็นหัว
อุ้ยทางนี้แจ้งๆนะน้อง หนึ่งสอง อ่ะเรียบร้อย
โอ้รีบรีแล้วตา มืดไป
ใส่แดดป้านนั่น
ไม่อยากบา
เนี่ยพี่น้องความกวางนะเนี่ย
มันดีดี
หาสิบสองไฮผัดมีแต่ไฮใหญ่ๆเนาะ
แม่ของลูกนะ
ซะ อะไร พันลิโกพี่ว่าตึบ <laughs> เนี่ย
ด เขียวนะ
ตัวสีบ่เห็นลายนะ
นี่
ลีแบบนี้นะมากหวานนะ
เออแดงๆนะมันย่ำซุก
เออแดงๆนะใจทางในมันน่ะ โอ้ยแดงบ่แดงบัดมันสู้ข้าก็สิได้ฮู้ ปื้ย
ลอย
แซ่บคือเจ้าของบ่มั่ว
อ้าวบอก
เหยียบเครือมันนี่เว้นเลยค่ะน้องเอ๋ย หมักหมูมันเน้นใบบ่ว่าพี่มังงามแท้
แม่บักแตกกับหูข้อมันอยู่นี่
ผูกคอให้มัน ย่านเพียเกาะ
อู้มันมาดีอยากเสียดิน
ย่านเสียนดินกิน
อุ้ยยอมใหญ่นี่กูดูแหงนี่แหละ
นี่พี่น้อง นี่พี่น้องผูกเครือมันไหวเนาะ เศษดินกินแหละ สิบ่อันยั่งเนาะ <laughs> มันสิบ่งามพี่น้อง นี่เพิ่นเอาไม้มาซักแล้วก็เอาเสือกพางผูกไว้เนาะแน่อื้อพี่น้อง แน่หน่วยเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ บ้าเพียงมาเฮ็ดคืออันหอยไข่ค่ะ <laughs> แม่พี่น้อง แน่ อู้หมักแตงเพิ่นนี่กระดกบ่เบาเด้อ นี่เนาะ ป้าพี่น้องเอาเพื่องห้องไว้นำเนาะแน่ โอ้มีกาไผ่พร้อมแน่ งามแฮงเลย ปีกายแม่ยายเกิดเพิ่นก็มาปลูกอันแต่ว่าบ่แม่นหมักแตงอันซะอูเนาะเป็นหมักแตงกัว
มีบ่ได้ตัวแต่ มีเบิร์ด
มีเบิด ยังแต่บ่มี
เลือกพึกเลย ในอีจะยังมีแต่งแล้วแต่งแล้วไหน แต่งในอี นี่มีสั่น
คือกันกับโควิดเลยนะหมักแตงกันเนาะพันไม้มาได้เลย
เอาบ่ขาก็บ่พลาดเนาะ
บักแดงโลสิบสามดูสองโลสิบ โลสิบห้าเนาะ
มันก็ลงแน่เลยเนาะ
เนาะคนชุกร้านก็ลง คนเบิดร้านก็ขึ้นบัดนี้
หลงเด้
อู้หมักแตงลาย ลายเสือหรือลายทหาร
เฮ้ยไปเบิ่งไปเบิ่งเขาเจ้าอัน
เขาจะหักคอ
ผูกข้อผูกข้อบักแตง
<laughs> ผูกคอผูกคอ
ผูกข้อบักแตง
นี่พี่น้อง อู้งามแฮงเลย พามาเบิ่งเขาเจ้าอัน มัด มัดหักคอ <laughs> โอ้ยว่าไปแล้วบัดนี้ นี่พี่น้อง เขาจะมัดเนาะ โอ้
แล้วบ่มันแบบแตงใจที่บัวเลย เออที่ส่ง
งามน้องแต่งไปนี่นะ
งามบ่
งามแล้วอ่ะ
งามผู้เจ้าของบ่
บ่ <laughs> งามได้แน่มันเอง <laughs> ยังก็ปลูกปีนี้แล้วนะ
อืม
อันนี้เป็นพอสมูเนาะพี่น้อง เป็นเป็นเจ้าของอันสวนของหมูของแตงแล้ววันนี้ โอ้โหเนี่ยพี่น้อง โอ้
ออกแบบ
ไง เจ๊ <laughs> ก็จะเอินไว้แต่ละก่อนนี่นะ
อันนี้นะครับ
เรียบร้อย
เพื่อน้องคุก
เรียบร้อย
คนชวน
เด็กเขากล้องแล้วเว้ย โบกมือบายบายบ่ทันแล้วขาวแล้ว
โอ้ยเนาก็จะโอ้ยออกคลิปบ่เท่านี้ก็ได้
บ่เท่านี้แหละนะเป็นทั้งเจ้าของสวนแหละ
กับกับดี
เออ มันหล่นบ่หมัว พี่หนอ
แล้วนี้ก็ตัดคนก็ได้
แล้วแต่มาก
ไป
น้องลองไหมน้อง ลองไหม
บางหน่อยมันหวานได้อย่างดีแจ้
เด้ในขู่ก็มี
เจ้าของสวนเก่าผ่านแล้วมึงแต่งอันราคาขึ้นบ่ปลูก
เออพลาดคักแม่พี่
แต่ละปีปลูกคู่ปีก็พอนะ
ปีนี้สงสัยงบประมาณมาบ่ทันกว่า
<laughs> คนเลยบ่พร้อม
พลาดบ่พอพี่นะห่างไกลวันนี้
สวนสุดสุดสวน เพิ่นเฮ็ดออกมาอีกเนาะพี่น้องปีกายจะเป็นยังเกิดเหตุหอดแต่ในกกหิวนะหันเนาะอันนี้เพิ่นเฮ็ดออกมาต่อเบิดเลยเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นอัน แจทางใต้เนาะพี่น้องแจสุดเลยอู้ดอกจาน
ไม่ใช่โอ้
นี่แดงๆแม่นบ่
แม่นแล้ว
อู้ถ้าก็เห็น บ่บ่อยากจะไปเสมออยู่เที่ยงเนี่ยวะ อยากไปนะบ่นะ อ๋อเมื่อทางนี้ก็ได้แล้วว่าปิดแล้วกันดิ อ้าวนะ
ปิดเอาไปไปกินเพียงมันนะ
เออถ้าหล่อแล้วก็ขึ้นเมื่อเสมอก็ได้เป็นเนี่ยเบิ่งให้เด้อ
ไปกินเพียงมันเลย
ว่าอยู่กินเพียงมันแหละ
มาพิษหยามแล้วเด้อ <laughs> อ้าว
แหนมหาหน่วยกิน เต้งน้ำขาวบ่หมู่นี่ฮะ
เออขอบ้านเนี่ย
สัมพ่อเนี่ย
เดี๋ยวสิพายางลงมาเพียงเลย
ก็ว่าอยู่ ว่าสิมาหาหลักแตง
บ่เป็นใจใช่ไหม
เออเป็นใจสั่งว่าพ่อได้ทานได้กินเนี่ย
อืม
มันเด็ด
เออเนี่ย อุ้ยไปฮักเลยอะ ไปหนึ่งซาบาทมันปุ๊บเลยฮะน่ะ ท่านี้บ่ค่อยงามปานใดเนาะ
พี่ไก่โลหนึ่งหาพันเนี้ย
เออ เดี๋ยวนี้ก็ลงแล้ว
โอ้ยจังไดมันก็ล่อง
โอ้ยลงกับสิบ่ถ้าละหอนหาพันดอก
ก็สิอยู่ในประมาณเจ็ดคันลงก็เด้
อืม
มันลงมันลงไว้เพียงใจ
แม่คงกว่า
อู้แวกแวกไปพูดอีกนะ
โอ้ ไปแจสุดพี่น้องแวกไปทางนั้นอีกเนาะ ความกว้าง
ไปคนโอ้
บัดคนนี่ซ้ำสิคน บัดยามเป็นเงินนี่โยเป็นคัดเป็นคัดเลยหมู่เอ้ย
เต็มเพื่อนแล้วแล้วหมูหมู
เออ หมองหมู่เต็มเบิดแล้วแน่เกยเหือแน่นี่นะ
ปวดดอกจะทันนะ
แน่พี่น้อง โอ้โห ของแท้อันนี้นะปลูกไร่ลี่ล้อพี่น้องแน่ผู้ ผู้เนาะอยู่เทิง อยู่วางเทียงผู้เนาะแล้วก็ต่อไปทางนั้นอีกพี่น้อง หลายแฮงเนาะ สองสาวเพิ่นสิขึ้นไปตำกระปุนแล้วพี่น้องบัดนี้เราก็สิขึ้นไปพ้อกันอยู่เถียงพู้นแหล้วเนาะบัดนี้ พี่น้องมื้อนี้ให้สมูตำกระปุนให้กินเนาะบ่ได้กินฝีมือสมูเป็นหลายๆเดือนเนาะ <laughs> หลายๆเดือนแต่บ่ฮู้ว่าจักเดือนเนาะใส่ตามอายุได้หมู่ กระปุ่นก็นับเส้นใส่สิบเจ็ดเส้นพอ
ตายแล้วเนาะ พี่เจเสียนจะคน
สามคนพอดีสิบเอ็ดเส้น
กูไปเจ๊กันได้กินเพชรบ่ได้
อ่าแสดงว่าเขายังหนุ่มอยู่ได้เนี่ย สามคนยังบ่ฮอดห้าสิบ
ข้าละเท้าข้าละเท้า
<laughs> สามคนยังบ่ฮอดห้าสิบฟังเอา เขาจะว่าต่ำเสียงดังนี่สิได้ผัวเฒ่านะ ไหนแห่งดังแห่งแสดงว่ามากแท้ๆนะ
นี่ได้จ้ะตามก้อยมันก็บ่แหละ
โคกเล็กซ้ำ
คกเล็กคกเล็ก
<laughs> ซกเล็กซกเล็ก เงงเงงงักงัก พอแล้วแหละคักหลาย ปรุงรสหม้อจับฮุบพึกรสหม้อ
โป้เนาะ
ได้เวลาบีบน้ำมะนาวลงเลยพี่น้องมื้อนี้
งานตาม
ยังทันรำปาดไว้
อืม
เออลืม <laughs> ใส่หัวผักเทียมใส่น้ำตาลพี่น้อง อืม โยกคักโยกแน่ โยกโพดโยกโพอืมหอมแฮงเลย เปลี่ยนใจใช่ว่าตามกินกับหมากกะทัน <laughs> ก็หมากกะทันแฮงบ่อึด ปุ๊บประเดี๋ยวพี่เป็นตะแพงแท้
เออ
เนาะ คือคนวุ้ย
คนอีกแล้ว
กินแกงแหง
สิว่าพี่ว่าจังสิว่าคือคนอีกวันนี้
ใจร้ายใจร้ายมันเค็ม
มีรถมาหอนบ่โหแท้นี่
ฮะ
ฮอด
หอนบ่
เออ
หอดได้คงเทียง
จูงแน่ขี้ <laughs> ใส่ได้บวงแท้
ปีหน้าไอ้สิเฮ็ดในนี้แหละ เฮ็ดในนาแคมบ้าน
ไม่รู้เนี่ย
ก่อน
<laughs> ใส่เลย
ตั้งกับพูด
ตั้งกระปวด สมๆหวานๆมันจังแซ่บ
เข้มเริ่มอย่างนั้นเลย
จางๆ ขอว่าเค็มกระปุ่นกับใบอึดปานนั้น <laughs>
หลังอะไรมัน
ใส่มักเล่นไหมพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า <laughs> อยู่ไฮ่อยู่สวน เออยามหน้ากะมาเฮ็ดอยู่ผีนำเลยเนาะ
อืม
เออบ่ฮู้มาก่อนนะว่านาอยู่ในนี้
เออออกมาอยู่หับปจักนั่น
เออออกมาอยู่เรื่อยๆ เพราะว่า
เว้นมากับมาเฮ็ดสองปีนี้บ่มั่ว
เห็นไหม
หน้านี่เฮ็ดเถียงนี่
เทียงนะเฮ้ยเห็นแตงเหิง
เฮ็ดแต่งเหิงเถียงน่ะน้องเอ้ย
แม่นน่ะ
เออเฮาหักบ่ฮู้
หน้าดิจ้ะ
หน้าก็เฮ็ดกูปีแล้ว
เฮาตกข่าวเลยหั้นนะ
แต่แต่เทื่อเถียงอยู่ใส่ตอนท่านเห็นน่ะ
ตอนนั้นเทียงนะอันเด็กก็อยู่เทียงสมี
ฮะ
ก็อยู่เทียงนะหมอเทียงสมี แต่กี้อยู่
ปรุงเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วก็เอา เอาพี่แหละสิงคโปร์ลง <laughs>
อืม
คิดบ่ออกสมองทบทวนบ่ทัน
เป็น
ปวดโหเนาะ
อยู่ว่าแต่สมองตอนนี้ปากก็พันกันเลยเดี๋ยวนี้ ลิ้นพันลิ้นพัน
สำเมาวะ
สมอง
ใจเหมาเครื่องแต่งแท้
เออแม่นอยู่
ที่มันแปลงร้ายไปแล้ว
เออ
อืม
ความฮักเข้าปาก
อื้อหือ
มันกาตาแล้ว
เออแมนอยู่
อยากพันกันเนี่ย
หาเบิ่งอยู่เด้อ
อืมเสียอยู่วะ
นะ จะยามได้
อ
อื ม
ม
อืมจะเป็นอะไร
ยั่วๆ <laughs> หม้อข่อยตามกับปุ่นบ่แซ่บข่อยขอเป็นแฟนเจ้าได้บ่
อ่ะเสียบอ่ะ
เสียบอ่ะ
เธอข่อยสิบ่รอแต่พอข่อยก็เป็นมะเร็ง
ชิมด้วย ชิมด้วย
ซีมซีมคนต่ำนะซีม
ไปไหน ชิมกัน
อืมน้ำลาย น้ำลายยืด
กินมากินมาอันนี้เด้อ
เข็มมาแล้ว
เก็บเลยดี
ดีปอดบ่
งานเบิร์ด
เป็นด่ะ
ชิมด้วยตัวละกันแล้วก็เสียเลยนะ
อาเซฟได้ก็เซฟอืม <laughs> เอ้ยยองตัวเองบ่พี่ <laughs> อาเซฟก็เซฟเทเลย
ลูกบ่ชิมกูเดี๋ยวบ่
บ่บ่บ่คนตามมาเซฟก็เซฟแล้วเนาะเนี่ยพี่น้อง
ชิม
มาเด้อพี่น้องวันนี้กินตำกับปุ่นตำขนมจีนเนาะ
บาย เป็นให้ได้รสชาติ
เข้ม
บ้าบ้า
หวาน จาง
โมโมโม
บนัว
ช่างบอกวันเจ้าเลย
แบบนี้แหละ
ช่างบอกวันเจ้า
แซ่บอยู่ คำนี้เพื่อมือกลองเนาะพี่น้อง
คำใหญ่แหละ คำใหญ่
คือมันก่อนยา
อืม
อืม มุ้ยมากินกันเนาะ
มาเข้ม
ฮะ
เดี๋ยวผักสลัดโอ้โอ้อืมต่ำกล่อง
ผู้พากินเดียว เดียว
อยู่อยู่พักหนู ไปปลูกพักบ่
ปลูกมาแล้วเดี๋ยวคอยวัดมา นี่แหละ
แสดงว่าพูดแห้งๆเลยบ่ ตาไปเลย
มันเป็นได้กินเพราะ ไม่ต้อง
ถ้าได้เพชรแห้งอีหมูอ่ะ อืมใส่พี่จะหน่วย
พวกหน่วย
สีเคิร์ดเนาะ
ก็บ่ได้เพชร
แม่นอยู่วันนี้มากินเบ็ดมากฉีโมบิด
แต่ก็บ่กินเพชรค่ะ
เดี๋ยว
กันมากเพชรได้ด้วย
ชวนท่านออกฤทธิ์
มึงกินข้าวยังไงเข้าไปมึงหันรู้เลย เพชรแห้ง เออใส่บันหัวนี่ตั้งลมคักลมแน่เนาะ
แม่
เยี่ยมกระดอแท้เออ
ลมแห้งไง
จุ๊บเบ้บ่
เพราะว่าบันเนี้ยบันไตลมคักลมแน่เด้อใส่บันหัว
อืม
คือกันเบิด
อืม ไทยบันหวยว่าลมแล้วลงไปเข้มคลองแห้งกระเตกบ่
สวรรค์ในเขต
แต่ว่าในเขตเราเป็นอันเดียวกันเบิด
อืม
มันมาเถียศิลาเจกับตำเมือ
เมื่อ
เป็นเสาอย่างได้
บ่มีวัน อยู่ว่าแต่มันยางได้มือให้มันเห็นตัวจริงก่อน
เรียกว่าเฮาไปไล่กัน
อืม บ่ได้เป็นคนเจ้าสู่แต่เนี่ยครูข่อยมันหลาย
อืม
ว่าซะ เป็นอยู่บนนักสีมากขึ้นนี่
บ่ได้เห็นได้